แกล้งเป็นแฟนกันสักหน่อยป่ะล่ะเธอ ลองแชทหากันทุกวันสักหน่อยป่ะล่ะเธอเปลี่ยนสถานะจากคนในเฟซเป็นคนรักเป็นคนพิเศษลองดูไหมเธอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATH Channel นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้เรามา Reaction MV ป่ะล่ะ
ปลา
ตกลงจะ React ป่ะล่ะ
เออ
โอเค ก็คือมา React นั่นแหละครับ มา React MV ชื่อเพลงว่าป่ะล่ะนะครับผมของทาง Mindset Mindset คือป๊อกเนาะแฟนมาร์กี้ใช่ไหมอืมก็เป็น
ใช่แล้ว
MV ที่คนที่มาเล่น MV ก็คือออฟกันอืมก็ช่วงนี้ก็คือ ก็ถือว่าในช่วงที่น้องน้องออฟนะครับมาไลฟ์ลง ไอ จี ว่าเขาสบายดีนะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอยู่บ้านดูซีรีส์ไปหลายเรื่องแล้ว
อืม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเขามาไลฟ์กับเตกับคนอื่น
คือเขาเป็นอาการไม่ค่อยไม่ค่อยรุนแรงอ่ะ
อืมไม่ให้รุนแรงก็ถือว่ายังอยู่บ้านอยู่คนเดียวกักตัวอยู่เพราะว่าตัวตอนนี้เป็นโควิดเนาะก็ถือว่าหวังว่าให้น้องหายเร็วๆแล้วก็กลับไปผลงานต่อ
อืม
อย่างน้อยก็ยังมีผลงานให้เราได้รับชมต่อเป็นผลงานที่ถ่ายไว้ก่อนที่จะ
ใช่
กักตัวก็คือผลงาน MV ป่ะล่ะนะครับผมที่ร่วมกับในเพลงของ Mindset นะครับก็ขอขอบคุณทาง Mindset Mob นะครับผมที่อนุญาตให้เราทำ reaction ได้ โอเค MV นี้น่าจะน่ารักขนาดไหนทำไมถึงป่ะล่ะแล้วก็ต้องเอาออฟกันมาเล่น
ใช่
หรือเป็นแฟนกันป่ะล่ะหรือเป็นแฟนกันไหม โอเค งั้นไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับ MV ป่ะล่ะครับผม ได้เขียนด้วย P A L A เนาะฝรั่งจะอ่านว่าพาล่า
พลา
ต้องเป็นแบบฮิปฮอปแบบ
อืมเพราะเพลงก่อนนี้คือวิบวับวิบวับ
เออ โอ้
โอ้ย
ย
งอนเหรอตามงอ
Ayo ดี เจ let's go ลองแกล้งเป็นแฟนกันสักหน่อยป่ะล่ะเธอ ลองแชทหากันทุกวันสักหน่อยป่ะล่ะเธอเปลี่ยนสถานะจากคนในเฟซเป็น
เป็นแฟนกัน
ปะล่า
พิเศษลองดูไหมเธอ สักหน่อยป่ะล่ะเธอ ลอง
ตกใจ
ทุกวันสักหน่อยป่ะล่ะเธอตื่นมากันไลน์นะ
เป็นแฟนกัน ปะล่า
ก่อนจะหลับตาบอกกูไหน
น้องกันน่ารักอ่ะ
ฉันได้ฟังลองดูไหมเธอ อาจจะสดแต่อยู่ในโหมดไม่อยากคุยแต่ถ้าฉันอาจที่สดแต่อยู่ในโหมดที่อยากลุยไม่ว่าเธอจะทำอะไร
มันตามหลอกหลอนไป
วิถ่าย MV น่ารักดีเนาะเหมือนกับเป็นเหมือนเป็น
เรียบเออ
long take อะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยไหม เริ่มเลยมกราอยากเป็นเมษาพฤษภามิถุนาเลือกมาเลยว่าเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาเธอจะเอาปะล่ะเธอเธอจะเอา
มิถุนา
ปะล่ะเอาปะล่ะไม่ใช่แฟนปะล่ะ
แฟนกันสักหน่อยปะล่ะเธอ ลองแชทหากันทุกวันสักหน่อยปะล่ะเธอเปลี่ยนสถานะจากคนในเฟซ
เออ
เป็นแฟนกัน
พิเศษลองดูไหมเธอ
ที่จริงเขาไม่ได้ขอเนี่ยเพราะเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
ใช่ ก็นี่ไงฉันเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนออฟกันกันก็คือกันอรรถพันธ์
ก่อนจะหลับตาบอกกูไหนฉันได้ฟังลองดูไหมเธอ ดูแต่หน้าจอ รู้สึกอ่อนเพลียมีแต่เรื่องบ้าบอและยิ่งวันไหนเจอเรื่องร้ายๆไม่มีอะไรที่เขาตาขอได้ไหมทำไมเป็นไรอยากให้เธอเดินเข้ามา รักเราเป็นจริงลองรักกันจริงจริง
เพลงน่ารักดีอ่ะ
ชอบสีแบบเซตอะ
อืม เป็นแฟนกัน อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นแฟนกัน
อ้าว ตัวเองมีป้ายออฟอยู่
อ๋อมีเต้นพร้อมกันด้วย
โอ้
ลองแชทกันทุกวันสักหน่อยเป็นลาเธอเปลี่ยนสถานะจากคนในเฟซเป็นคนรักเป็นคนพิเศษลองดูเธอ สักหน่อยเป็นลาเธอ ลองโทรหากันทุกวันสักหน่อยเป็นลาเธอคุยกันไลน์นะก่อนจะหลับตาบอกกูไหนฉันได้ฟังลองดูไหมเธอ
เออน่ารัก
ลองแกล้งเป็นแฟนกัน
อ๋อมีซ้อมมีซ้อม
ลองแชทกันทุกวันสักหน่อยเป็นลา
อ๋อมีแบบท่าแชท
จากคนในเฟซเป็นคนรักเป็นคนพิเศษลองดูเธอ สักหน่อยเป็นลาเธอ ลองโทรหากันทุกวันสักหน่อยเป็นลาเธอคุยกันไลน์นะก่อนจะหลับตาบอกกูไหนฉันได้ฟังลองดูไหมเธอ
เออ น่ารักนะ
มีการแบบ อ๋อรู้แหละว่าใครเป็นสปอนเซอร์
สปอนเซอร์คือลีโอ
สุดาซ่านะ
โซดาซ่า
<laughs> อ๋อใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีโฆษณาแคมเปญที่เป็นซันนี่ไงปลาล่าปลาล่าเคยดูป้า
อ๋อ
ฉันว่าอย่างนี้เขาต้องการจะโอนแบบเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าของของคำคำนี้เวลาแบบชวนไปไหนไปปะล่าเอาไหมล่ะเป็นแฟนกันไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า จะจะเคลมคำนี้นะถูกไหม
ใช่แล้วใครเวลาพูดถึงคำนี้จะต้องนึกถึงแบรนด์เขาอ๋อฉันรู้แล้วตอนแรกฉันก็งงเขาเป็นการ
อ่า
collab กันก็คือเหมือนว่าโอเคฉันอยากทำ music marketing กับเพลงนะ
กับคำกับคำคำนี
เออช่วย้แต่งให้หน่อยทำยังไงให้แบบว่าเฮ้ยมันเข้าไปอยู่ในเออคนที่เป็นผู้ฟังแล้วก็เป็นเหมือนกลุ่ม target อะไรเงี้ยโอ้ก็เป็นที่มาของเพลงนี้นะฉันว่า
อืมก็น่ารักดีนะ
แต่ก็น่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
แต่ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแฟนกันคือหมายถึงว่าจีบเธอมาเป็นแฟนกับฉันไหมแต่ตอนหลังๆก็แบบเอ๊ะหรือว่าฉันนี่แหละเป็นแฟนของคนชื่อกันเออ
เออก็เคยคิดอย่างนั้นแต่ไม่ใช่แต่จริงๆคือเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันนั่นแหละแต่คือเป็นแฟนกันปะล่ะถูกแล้วแต่จริงๆคืออีกคนเนี่ยเขามีชื่อไว้รอแล้วว่าออฟเป็นแฟนกัน
เออ เออ ออฟเป็นแฟนกัน อื
<laughs> โอ้ยไม่ต้องบอกก็รู้
ม คือเหมือนแบบสไตล์ว่าออฟมามาจีบเพื่อจะขอเป็นแฟนแต่จริงๆแล้วอ่ะคือการตัดสินใจให้ตั้งนานแล้วว่าเธอเป็นแฟนกับฉันตั้งนานแล้ว
อืม ใช่ทุกครั้งที่เธอมาขอฉันมีป้ายรออยู่แล้วว่าเธอเป็นแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยจะกี่เดือนกี่เดือนฉันก็มีป้ายนี้รออยู่อะไรอย่างเงี้ย้
เออ โอ
เออน่ารัก
พี่ชอบความที่เขา set up กันมาเหมือนแบบมีกันอยู่สองคนเนาะแล้วก็วิ่งตามจีบตามนู่นตามนี่ลงสไลเดอร์ไปที่ห้องทำงานเดี๋ยวไปอยู่ตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ยแล้วสีเขาคุมโทนดีมาก
อืม วิ่งแบบอืม ส้มมิ้นท์เนาะแล้วก็
เออส้มมินแล้วก็ออกสี ivory นิดนึงเป็นสีแบบขาวๆครีมครีมเอออะไรอย่างเงี้ย
ครีม อืม สีงาช้างสีงาช้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่รู้สึกว่าเวลามันดูอย่างเงี้ยแล้วมันดูเป็นพาสเทลที่มันน่ารักดูสดใสแล้วดูสองคนแบบ
อืม แล้วกลายว่าเขาเอาชุด
ตามจีบกัน
แล้วจะเอาชุดของตัวป๊อกอะเด่นมันก็จะโดดออกมาจาก MV เนาะเวลาชุดแบบมันก็จะสีแบบ
อืม แล้วก็เพลงเป็นจังหวะแบบง่ายๆใช้คำไม่ยากฟังไปแล้วมันก็สื่อกันตรงๆนั่นแหละ
ตัดกัน คือบางฟังบางทีก็ฟังบางทีเราก็ถ้าไม่ดูเนื้อบางทีก็ฟังไม่ค่อยออกแต่คือจริงๆด้วยความที่ mood ของเพลงอ่ะมันแบบ
อืม
ตึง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 คือมันโยกได้อยู่แล้วอ่ะเออมันแบบมีจังหวะน่ารักน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับพวกเดือนปีสงกรานต์คือจะวันไหนฉันก็รักเธอ
มีจังหวะเบาๆไม่ว่าจะเดือนไหน
เดือนไหนวันไหนฉันก็ยังรักเธออะไรเงี้ย
อืม แอบแวบๆเหมือนกันนะนึกถึงเพลงสิบสองของจ๊ะอาสยาม
<laughs> เกือบแล้วจะมกรากุมภาแล้ว
เออ เออเห็นตอนนางไล่เดือนแล้วแบบ
นี่ไงเชื่อฉันได้ไหมจะให้สาบานก็ได้นะ you know I'm never gonna make make you cry ก็คือฉันจะไม่มีทางทำให้เธอร้องไห้เป็นแฟนกันปะล่ะ
อืม อืม
อืมโอเคก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ
ใช่
แล้วเขาทำอย่างนี้มันยิ่งน่ารักไงโอเคโอ้ย MV นี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยชัดๆ MV ก็บอกตรงๆไม่ต้องประหลาดและออฟเป็นแฟนกันคือตอบทุกอย่าง
คือเอาจริงๆนั้นแต่งเพลงมาเหมือนให้เป็น moment สำหรับด้อมนี้โดยเฉพาะเลยอ่ะเบบีอ่ะแล้วก็แบบแบบไล่จีบกันงูอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พี่ก็ชอบตรงที่ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้สีเขียวที่เป็นสีเขียวแบบปกตินะเป็นสีเขียวปรับเป็นมิน
เออ ปกติสีของเขาจะเป็นสีเขียวไงแต่คือพอมันปรับเป็นพาสเทลก็ดูน่ารักดีอะไรเงี้ยเป็นมินฟ้าเนาะเขียวฟ้าเออน่ารักน่ารักแล้วก็ใช้ตัวสอนส้มเด่นเลย
เออเออ ใช
เจ๋ง่ดีชอบโอเคครับป่ะล่ะก็ถ้าคนคนต่างชาติจะเข้าใจไม่ได้มีใครไปแปลให้นะเขาจะว่าป่ะล่ะคืออะไร
ชอบปะล่ะเออ
ไม่ <coughs> ควรจะเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรดีอะจริงๆแล้วว่า
ป่ะล่ะเหรอมันไม่รู้สิ
มันเป็นคำสร้อยเนาะ
มันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีมันเหมือนคำประโยคคำถามอะอีกทีหนึ่งอะ
เหมือนแบบ what's up man yo อะไรอย่างเงี้ยเออ yo yeah อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับจริงๆยูต้องการเป็นแฟนฉันไหมหรือยูต้องการแต่งกับฉันไหมจริงๆมันก็ไม่มีคำว่าป่ะล่ะอย่างเงี้ยเนาะเออ
อืมเหมือนแบบปกติคำถามภาษาอังกฤษเขาจะขึ้นเสียงสุคำสุดท้ายเพื่อให้เข้าใจว่าคือคำถามแต่คนไทยเราไม่ได้มีการเล่นเสียงขนาดนั้น
เออ มันต้องเป็น มันต้องเป็นป่ะล่ะ
แต่เราใช้คำสร้อยเข้าไปเพื่อถามว่าป่ะล่ะใช่ไหมล่ะคิดด้วยกันไหมล่ะเหมือนกันไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ะโอ
อืม อืม้เป็นแฟนป่ะล่ะเธอเออน่ารักอะตอนเนี้ยโอเคครับผมก็ประมาณนี้ขอบคุณนะครับผมที่มาติดตามกันหวังว่าทำให้หายคิดถึงกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงเนาะตอนนี้เหมือนน้องออฟมันเขาเพิ่งกักตัวไปเจ็ดวันประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาหายป่วยคงจะกลับมาได้ครับผมก็กลับมาเจอน้องๆมีผลงานอื่นๆต่อไป
อืม อืม ใช่
โอเคตอนนี้เขาบอกน้องวันนี้เขาเมาส์กันในไลฟ์ไอจีว่าน้องกันเนี่ยคือไม่ควรถูกไม่ควรป่วยสุดแล้ว
เพราะ
เพราะน้องกันน่ะอยู่บ้านคนเดียวไม่ค่อยได้
ถ้าเป็นอะไรไปนี่คือน่าจะเป็นหนักกว่าโควิดก็คือความเหงาแหละ
ใช่คือมันทำ พอกันมาถามกันถามว่าแบบถ้าแบบอยู่บ้านคนเดียวจะทำอะไรแล้วเตก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าน้องกันเนี่ยต้องแบบว่าน้องกันบอกน้องกันก็ plan มาบ้างว่าถ้าสมมติต้องอยู่บ้านคนเดียวขึ้นมาเนี่ยจะทำกับข้าวทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยู่บ้าน
พี่ว่ายากนะเพราะว่าอะอย่างพี่อ่ะพี่ก็เป็นคนที่อยู่บ้านทั้งวันทุกวันไม่ได้พี่จะเป็นโรคเครียดขึ้นมาทันทีเออ
อืม อืมอืมอืม
อ่ะรักษาสุขภาพด้วยทุกคน
อ่ะโอเคครับหวังว่าทุกคนจะ stay safe นะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามการฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe นะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง
Facebook ครับ บ๊ายบาย
athchannel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ
Facebook ครับ